สวัสดีครับ ปัญญาชนคนรุ่นใหม่จะไม่สน พร้อมจะชนทุกปัญหาอย่างกล้าหาญ พร้อมเผชิญทั้งรับรุกทุกเหตุการณ์ ต่างรู้ตื่นและเบิกบานประสานใจ ปัญญาชนคนรุ่นเก่าเขาสุขุม ทำอะไรดูรัดกุมไม่อ่อนไหว จะท่วนทีมีระบบครบกลไก เฝ้าระวังทั้งนอกในไม่วู่วาม คนรุ่นเก่าถ้าทำตัวเป็นวัวรู้ เดินหน้าสู้มาดผู้ใหญ่ให้เกรงขาม คนรุ่นใหม่เป็นวัวงานเดินคลานตาม ขยันซื่อสัตย์พยายามและมองเป็น คนรุ่นเก่าถึงวาระปลดเกียร์ว่าง เพื่อเปิดทางให้รุ่นใหม่ได้โดดเด่น ปล่อยเขาทำแทนเราเขาทำเป็น เราแค่ชี้แนะประเด็นที่สมควร คนรุ่นใหม่ต้องใจกว้างสร้างมวลมิตร รู้จักรับฟังความคิดอย่างถี่ถ้วน เก็บข้อมูลแจ้งไขไว้ทบทวน นำประมวลเป็นข้อมูลหนุนทำงาน อย่าใจแตกแหกโค้งลงทางลัด ถือระเบียบปฏิบัติบรรทัดฐาน คนคิดดีทำดีโดยวิญญาณ จะอยู่ยงและยืนนานเพราะความดี ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ เพียงคิดช่วยเขา ใจเราก็สุขแล้ว เพียงคิดเบียดเบียนเขา ใจเราก็ทุกข์แล้ว ชีวิตคนเรายิ่งเรียบง่าย ยิ่งมีความสุขนะครับ